พิจิตรนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับขวัญทราเวลแมนอีกเช่นเคยตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สถานีรถไฟจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ผมกำลังจะเดินทางไปที่ จังหวัดพิจิตรนะครับผมซื้อตั๋วมาแล้ว ก็คือได้ขบวนที่1นะครับอยู่คันที่1หมายเลข9หมายเลข10หมายเลข11นะครับ นี่ครับ ก็มีแม่มาด้วยแล้วก็มีนี่มาด้วยเนาะ เดี๋ยวรอขึ้นรถกันครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ชานชาลาสถานีรถไฟจังหวัดพิษณุโลกนะครับอยู่ในช่องทางที่2เนาะ ผมกำลังรอขบวนที่112นะครับเป็นรถเร็วขึ้นจากพิษณุโลกไปลงที่ สถานีพิจิตรนะครับ เป็นรถชั้น3ราคา29 บาทต่อคนนะครับถือว่าไม่แพงเลยสำหรับการเดินทางนะครับ มาแล้วนะครับได้ยินเสียงระฆังแล้ว เห็นไฟแล้วนะครับขบวนรถเร็วที่112มาแล้ว เดี๋ยวผมรอขึ้นนะครับผมอยู่ที่คันที่1หมายเลข9หมายเลข10หมายเลข11นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ชานชาลาสถานีรถไฟนะครับก็คือรอขบวนนะครับรอขึ้นรถ ใกล้แล้ว ใช่ ตอนนี้นะครับกำลังขึ้นที่ขบวนรถไฟเนาะ วะ คนเยอะมากเลยครับ เนี่ย
โปรดทราบเนื่องจากผู้โดยสารหนาแน่น เมื่อผู้โดยสารขึ้นบนขบวนรถแล้วอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อระหว่างตู้รถไฟเป็นที่โดยสาร พลาดพลั้งไปอาจได้รับอันตรายค่ะ
นี่ ของเรา17ที่นึงแล้วก็มี อ่ะแม่นั่งนี่ก็ได้ แล้วตัวเองก็นั่งของเรา9กับ10ครับ คนเยอะมากเลย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวขอลงก่อนเนาะ
แป๊บนึงค่ะ
ยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
อ้าว เดี๋ยว ให้ตู้
Attention please. Welcome to Phichit Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again.
แม่
Thank you.
แม่หลับปะนะ
ขบวนที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 1อยู่ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวรอบขบวนที่
หลับเปล่าแน่ใจ มารอบที่แล้วก็หลับนะ
112 เดี๋ยวส่งผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้ในการโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดขึ้นจาก
ไม่หลับได้ไงคอพับไปเลยนะ ผมก็ลงจากขบวนรถไฟแล้วนะครับ ผมก็อยู่ที่นี่สถานีรถไฟจังหวัดพิจิตรนะครับ ผมก็มีความคิดว่าผมอยากจะไปไหว้หลวงพ่อเพชรที่วัดท่าหลวงเนาะ เพราะว่าเมื่อช่วงสงกรานต์เนี่ยผมไม่ได้หยุดงานนะครับ ก็คือหลังจากช่วงเทศกาลไปแล้วเนี่ย ผมก็ตั้งใจว่าอยากจะไปไหว้หลวงพ่อเพชรนะครับ องค์หลวงพ่อเพชรเนี่ยผมกับแม่เคยไปไหว้กันทีแล้วนะครับ แต่ครั้งเนี้ยผมมีแฟนมาด้วยเนาะ แฟนก็อยากจะไปไหว้นะครับ เราก็ไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับ ผมออกมาจากสถานีรถไฟ พิจิตรแล้วนะครับกำลังจะเดินทางไปที่วัดท่าหลวง แต่ไม่ไหวครับ ซื้อน้ำกินก่อนครับ ร้อนมากๆเลย เดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานแม่น้ำน่านนะครับ เพื่อไปฝั่งนู้น สองสาวไหวหรือเปล่า เงียบกิ๊บครับไม่มีสัญญาณ สู้ป่ะแม่
ลูก
สู้ไหมจ๊ะ
ลงโดดน้ำดีกว่า
<laughs>
ใช่นี่ต้องเดินเลาะไปนู้นอีก วัดท่าหลวงอะ แล้วหนูไม่เอาลงมา มันไม่ค่อยมีทางพักเลยนะมันมีด้วยตรงสะพานอีกหน่อย
รอบนี้มาด้วยใจล้วนๆครับนั่งรถไฟกันมาเลยทีเดียว
รถเขาก็รอกันนะไอ้ เลยเขาบอกว่าเอาไหมป้าไปไหมผมไปอ่ะ แค่ขุดกำลังขาอย่างนั้นนะ
ก็คือเราจะไปที่วัดท่าหลวงก่อนนะครับส่วนสถานีรถไฟและสกายวอล์กเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับมาแล้วมาถ่ายรูปเอาตอนหลังก็ได้ครับ ถ้าเรามาที่จังหวัดพิจิตรแล้วไม่ได้มาไหว้หลวงพ่อเพชรนะครับเหมือนมาไม่ถึงเลย เพราะฉะนั้นเราต้องมาให้ถึงจังหวัดพิจิตรครับ พลาดเลยครับวันนี้หมวกไม่เอามา คลิปนี้นะครับก็คือผมตั้งใจพาแม่กับแฟนมาเที่ยวเนาะ มาไหว้หลวงพ่อเพชรใครที่ยังไม่เคยดูคลิปย้อนหลังของขวัญทราเวลแมนนะครับไปดูคลิปย้อนหลังได้ผมทำเอาไว้แล้วนะครับ นั่งรถไฟไหว้หลวงพ่อเพชรนะครับมีทั้งหมด3ตอนเนาะ ผมทำเอาไว้แล้วนะครับอย่าลืมดูกันนะ คลิปนี้ผมก็ว่าผมจะไม่ถ่ายอะไรมากนะครับเพราะว่าถ่ายไปมันก็อาจจะไปซ้ำของคลิปก่อนเนาะ แล้วก็บอกว่าใจสู้นั่งพักขาซะแล้ว
ไป
เฮ้ย เอาขนาดนั้นเลยเหรอไหวเหรอ
เดินข้างหน้าไป
ไหวเหรอ ยอด
เดี๋ยวไปถึงแล้วแม่จะลงไปเล่นน้ำล่างนะ
<laughs>
เราเย็นไปกลับบอกถึงอ่ะ
เอางั้นเลยเหรอ เดี๋ยวเดินอีกสักอึดใจครับ ใกล้ถึงวัดท่าหลวงแล้ว
โอ้ย มาบ้านของขวัญนะมีคนโอนนะป้าไปนั่งรถเรา
แดดร้อนจริงๆครับ อันที่จริงน่าจะมีหมวกหรือมีร่มมานะ บอกเลยครับว่าทริปนี้เป็นทริปที่แบบฉุกละหุกมากเลยฉุกเฉินคือแบบอยากมาไหว้ปุ๊บมาเลยครับขึ้นรถไฟมากันเลยบางทีอะไรต่างๆก็ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์นะครับ ห้ามกันจริงๆเรื่องท่องเที่ยวนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงวัดท่าหลวงนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงที่วัดท่าหลวงแล้วเนาะ กำลังหาอะไรกินครับมาตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรสักอย่างเลยครับ มากันแบบดิบๆเถื่อนๆจริงๆ มาคนเดียวไม่พอเอาแม่กับเอาแฟนมาด้วยนะครับ ไหวไหมครับ ไหวไหม
ไหวค่ะไหวค่ะ
<laughs>
หมดได้จ้ะ ใส่ตู้เลยจ้ะ ใส่ตู้เลยจ้ะ เอาแกเป็นกรรมการแกไม่บอกใช้สิทธิ์กรรมการแล้ว แน่ ฮะ ไม่ได้
ร้อน
งั้นเรียกไม่สวย
โอ้คนเยอะมากเลยครับ
เรียกได้ตัวไม่สวย สแกนก็ส่งให้ลุงด้วยสแกนจ่ายส่งให้ลุงด้วย
นี่คือองค์หลวงพ่อเพชรนะครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดพิจิตรนะครับ
มีบาร์โค้ด
คนเยอะมากเลย
60 ฟุตเลย
มากี่ทีกี่ทีนะครับก็ยังประทับใจ งดงามมากๆเลย
องค์สุดท้ายองค์ละ100 เดียวแล้ว หลวงพ่อเพชรจักรพรรดิหน้าตัก1 นิ้ว นะหนักบาทครึ่งหนักบาท50
ขวัญทราเวลแมนก็แนะนำนะครับ ใครที่มาจังหวัดพิจิตรนี่แนะนำให้มาไหว้หลวงพ่อเพชรเลยนะครับ ผมมาพิจิตรกี่ครั้งผมก็มาไหว้หลวงพ่อเพชรทุกครั้งเลย
พระหมดแล้ว องค์ละ100ตอนนี้อยู่399 300อยู่เลย เอาใครลืมกระเป๋าตังค์มีเงิน150,000ในกระเป๋านะครับ
อืม
เอาลูกมาแล้ว
รอ
ถามว่า ครับ ทีนี้ว่าช่วงเย็นก็มาส่งน้ำพระกันนะน้ำใส่ช่องฟิตกันไว้ มาถึงวัดก็คงจะละลายพอดีมาลดหลวงพ่อที่เห็นก็คลื้นใจหลวงพ่อก็หยอดข้าว เวลาชั่วโมง30 นาทีส่งน้ำพระวัดท่าหลวงวันนี้พรุ่งนี้ส่งน้ำ วัดดงชมพูหลวงพ่อเทียบ วัดผู้ ไปเจริญศรัทธาแวะเวียนมา
ได้เบอร์อะไร เฮ้ยได้เบอร์9ด้วยโหแจ๋วเลยพาแม่ไปเสี่ยงเซียมซีดิ
ดอกไม้ธูปเทียนอยู่ฝั่งทางโน้น
เอาของแม่ได้เบอร์อะไร
24ค่ะ
โอ้ได้เบอร์24ด้วย หลังจากที่พวกผมนะครับได้ไปไหว้ที่หลวงพ่อเพชรนะครับที่วัดท่าหลวงเสร็จแล้วเนาะตอนนี้ผมกำลังเดินกลับไปที่สถานีรถไฟจังหวัดพิจิตรนะครับเพื่อเดินทางกลับจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองนะครับ ร้อนหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ สุขกายสบายใจครับ ได้ไหว้พระได้ทำบุญต่างๆเนาะ คนเราแค่สุขใจก็มันก็โอเคสุดแล้วครับ ครั้งหน้าผมจะเดินทางไปไหนนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ขวัญทราเวลแมนด้วยนะครับด้วยการกดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมลงครับ ไปก่อนครับบ๊ายบาย รอชมคลิปหน้านะครับ